คนไหนคิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงเขา คนไหนไม่คิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงเขา หลวงปู่ดูพรหมปัญโย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วันหนึ่ง ขณะที่ลูกศิษย์กำลังนั่งคุยกับหลวงปู่ดู ก็ได้ถามว่า เคยได้ยินเรื่องของการแบ่งภาคไหม ลูกศิษย์ตอบว่า เคยครับ ในเรื่องรามเกียรติ์ พระรามแบ่งภาคมาจากพระนารายณ์ มีจริงหรือครับหลวงปู่ หลวงปู่ท่านนิ่งอยู่อึดใจหนึ่ง แล้วตอบว่า มีจริงเหมือนกัน อย่างหลวงปู่ทวด แบ่งภาคมาเกิดไงล่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เคยมีนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เรียนถามหลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่ตอบว่ามี แต่ทำได้ในพวกหน่อพุทธภูมิ หลวงปู่ท่านเคยบอกลูกศิษย์ว่า แกรู้ไหม ว่าในหลวงท่านเป็นใคร และท่านคือผู้ปรารถนาพุทธภูมิ กำลังใจของท่านพวกนี้จะต้องเป็นผู้นำหมู่คณะ ดูอย่างวัวยังมีจ่าฝูง นกก็ต้องมีหัวหน้าฝูง วัดก็ต้องมีเจ้าอาวาส อย่างหลวงพ่อใหญ่ พระโบราณคณิสรอดีตเจ้าอาวาสวัดสแก แต่หน่อพุทธภูมิที่มีบารมีเต็มแล้ว สูงแล้ว เขามักจะไม่เป็นกษัตริย์ เพราะจะมีภาระหนักหน่วง ส่วนใหญ่เขามักเป็นคนธรรมดาและบวชพระ แต่จะบำเพ็ญบารมีจนในที่สุด จะกระเทือนถึงพระราชวงศ์เอง พระเจ้าแผ่นดินองค์นี้ท่านมีบุญมาก และเป็นแบบอย่างให้กับข้าราชการผู้ใหญ่ทำตาม ลูกศิษย์ถามท่านต่อไปว่า หลวงปู่ครับ หน่อพุทธภูมิที่บารมีเต็มแล้ว ท่านก็ไม่ต้องมาเกิดแล้วใช่ไหมครับ รอการตรัสรู้เลยที่ชั้นดุสิต หรืออย่างหลวงปู่ก็ไม่ต้องมาเกิดแล้วใช่ไหมครับ หลวงปู่ดู่ตอบว่า กำลังของพุทธภูมิ มีหน้าที่ที่จะทำให้มหาชนมีความสุข ถ้ามีคนเรียกร้อง หรือบ้านเมืองเกิดยุคเข็ญก็ต้องลงมาช่วย จะคิดเอาแต่สบายได้ยังไง นั่นไม่ใช่ความคิดของหน่อพุทธภูมิ อย่างนี้พระอรหันต์สำเร็จแล้ว ท่านก็ไม่ต้องยุ่งกับใคร ไม่ต้องทำอะไรแล้วสิ หลวงปู่ท่านตอบคำถามของลูกศิษย์ แล้วท่านปรารภถึงการจัดงานเรื่องศพของท่านต่อไปว่า ถ้าข้าตายแล้วอย่าเก็บศพไว้นาน เจ็ดวันเผาเลย ไม่เผาก็โยนทิ้งไป เดี๋ยวจะกลายเป็นหากินกับศพ และลูกศิษย์ได้แย้งกับท่านว่า กลัววัดจะร้าง หลวงปู่ท่านตอบว่าเรื่องเผาไม่เผา ต้องแล้วแต่คำสั่ง ดูอย่างหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ท่านสั่งไม่ให้เผา เพราะกลัวพระเณรจะอดอยาก แต่สำหรับข้า ให้เผาเวลาจะเผาให้เผายืน ข้าจะได้ไม่ไปไหน ลูกศิษย์จึงถามท่านว่า หลวงปู่ไม่ไปนิพพานหรือครับ ท่านก็ตอบว่าจะไปได้อย่างไร คนนี้ก็เรียก คนนั้นก็ร้อง อย่าไปแค่หัวตะพานก็พอ ดูอย่างหลวงปู่ทวดสิ มีคนเรียกร้องท่านมากมาย บารมีท่านเต็มท้องฟ้า อย่างข้าเอง คนไหนคิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงเขา คนไหนไม่คิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงเขา เพราะในวันหนึ่งหนึ่งข้าต้องอธิษฐาน ไปให้หมู่คณะทุกวันไม่เคยขาด วันละสามครั้ง เขาจะได้ไม่เป็นอันตรายทั้งเช้ามืดตอนเย็นตอนกลางคืนก่อนนอน เพื่อเป็นการช่วยเหลือหมู่คณะ เมื่อลูกศิษย์ฟังจบ พร้อมกับสำนึกในเมตตาของหลวงปู่ที่มีต่อลูกศิษย์อย่างมาก หลวงปู่ท่านได้ย้ำด้วยความเมตตาต่อไปอีกว่า คิดถึงพระครั้งหนึ่ง บารมีพระมาถึงเราไปกลับเจ็ดเที่ยว รวมแล้วสิบสี่ครั้ง ได้กำไรดีไหมล่ะ นี่มีในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าบอกกับพระอานนท์ ถ้าเราคิดถึงพระได้เหมือนกับคิดถึงแฟนเมื่อไหร่ แสดงว่าจะดีแล้ว พระโพธิสัตว์หน่อพุทธภูมิ ภาคที่สอง ในเรื่องของการแบ่งภาค ตามความเห็นของลูกศิษย์ เข้าใจว่าท่านลงมาเกิดทั้งองค์ คงจะไม่ใช่เป็นการแบ่งจิตมาเกิด เนื่องจากหน่อพุทธภูมิที่มีบารมีสูงแล้ว ท่านจะมีพลังจิต สามารถตั้งพุทธนิมิต ธรรมนิมิต สังฆนิมิตได้ ซึ่งรวมเรียกว่าเป็นพลังงาน หรือบารมีธรรมที่ท่านสร้างมา ซึ่งหลวงปู่เรียกรวมว่า พูดพระเจ้านั่นเอง สิ่งเหล่านี้จะเป็นบารมีที่คอยติดตาม รักษาคุ้มครองไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางของศาสนา จบจนกระทั่ง ท่านได้ปฏิบัติธรรมไปถึงจุดหนึ่ง ทำให้ท่านได้รู้ถึงอดีตที่เคยทำมา ซึ่งตรงกับมงคลสามสิบแปดในข้อที่ว่า ปุพเพจักตะปุญญาตา บุญที่เคยทำมาแต่ก่อนนั้นเป็นมงคล ดังนั้นผู้ที่สนใจทางศาสนาได้ จึงถือว่ามีบุญแต่เก่าก่อน มาค้ำชูอุดหนุน บางคนแค่เป็นโจร เมื่อถึงเวลาผลบุญเก่าเข้ามาเสริม ก็สามารถพลิกจิตให้เกิดปัญญาได้ อาทิเช่น พระองคุลิมาน หลวงปู่เทศเทศรังสีได้เคยอธิบายถึงท่านที่ได้พระโสดาบัน เมื่อมาเกิดใหม่ ไม่ใช่จะรู้ว่าตนเองเป็นพระอริยบุคคลเลยทีเดียว แต่ต้องมาปฏิบัติธรรมอีกระยะหนึ่ง จึงจะรู้อดีตได้ ซึ่งในหน่อพุทธภูมิก็คงเช่นเดียวกัน หลวงพ่อมหาวีระ ท่านเคยกล่าวถึงหน่อพุทธภูมิที่มีบารมีเต็มขั้น ซึ่งเป็นปรมัตถบารมี จึงจะไม่ตกนรกอีก เหมือนพระโสดาบัน ซึ่งไม่ตกไปสู่อบายภูมิอย่างแน่นอน พระบางองค์อาจบรรลุอรหันตผล โดยไม่ผ่านขั้นตอนโสดาสกิทาและอนาคามีผล ซึ่งลูกศิษย์มีความเห็นว่าเป็นไปได้สองกรณี คือกรณีที่หนึ่ง พระองค์นี้เคยได้เป็นพระโสดาบันมาแล้วในอดีต และกรณีที่สอง คือพระองค์นั้นบรรลุพระอรหันตผลโดยฉับพลันทันที ตลอดสายเช่น การบรรลุอรหันตผลของพระศิวลี ซึ่งเริ่มตั้งแต่เป็นเณรได้เป็นพระโสดาบัน เมื่อท่านบวชเป็นพระ ในขณะที่ปลงผมจนกระทั่งเป็นพระเรียบร้อย ท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ทันที พระโพธิสัตว์หน่อพุทธภูมิ การแบ่งภาคช่วงที่สาม หน่อพุทธภูมิที่มีการสร้างบารมีถึงสามสิบทัศ มีอยู่อย่างหนึ่งคือ ปัญญาบารมีขั้นปรมัตถ์ จึงทำให้ท่านไม่ต้องไปอบายภูมิ เพราะท่านล่วงรู้ถึงสัจธรรมต่างๆ ทำให้ไม่หลงตน ลูกศิษย์ได้เคยกราบเรียนถามหลวงปู่ โดยอ้างพระไตรปิฎก ซึ่งได้กล่าวถึงบุญที่ถวายทานกับพระอริยะขั้นต่างๆ กำลังบุญไม่เสมอกัน แต่ในพระไตรปิฎก ไม่ได้กล่าวถึงหน่อพุทธภูมิ หลวงปู่ท่านได้ตอบว่า หน่อพุทธภูมิถ้าเปรียบไปแล้วก็คือพระอนาคามี เพราะกำลังจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า แต่จัดเป็นพระอนาคามีชั้นพิเศษ คือเหมือนกันแต่ท่านยังไม่เอา หลวงปู่ท่านจึงยังไม่สอนใครถึงนิพพาน เพราะถึงไม่ใช่กิจของท่าน แต่ท่านรู้ทั้งนั้นบารมีทั้งสิบหกอสงไขย ไม่รู้ได้อย่างไร หลวงปู่ทวดจิตท่านยังมีจุดดำอยู่ แกว่าจริงไหม ลูกศิษย์ตอบว่า ถ้าไม่มีท่านก็สำเร็จแล้วสิครับ แต่จุดดำนั้นเป็นจุดของความเมตตา ที่ท่านจะโปรดสัตว์ เพื่อจะให้สมกับคำว่าศรีอริยะเมตไตร ดังนั้นจุดดำนี้ผมถือว่า มีค่าหน่อยมากตัดทิ้งไปได้เลย หลวงปู่ท่านพยักหน้ายิ้มรับ สันนิษฐานค่อนข้างกลม สีน้ำตาลดำ หลวงปู่ท่านบอกว่า คือพระธาตุหลวงปู่ทวด ซึ่งถ้าเราได้อ่านตามพระไตรปิฎก พระธาตุจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วเท่านั้น ไม่มีการกล่าวถึงพระธาตุจากหนอพุทธภูมิเลย เพราะท่านก็เปรียบเสมือนพระผู้บริสุทธิ์ การซักฟอกธาตุขันธ์จึงย่อมเป็นไปได้ ทำให้เข้าใจถึงฟันและเกศาของหลวงปู่ที่เป็นพระธาตุเช่นกัน ผู้เขียนนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อมหาวีระ ที่กล่าวถึงพระโพธิสัตว์ที่มีบารมีสูง พระอรหันต์ยังให้ความเคารพ และเมื่อกราบเรียนถามหลวงปู่ ท่านก็ตอบว่าคงจะจริง ดูอย่างหลวงปู่ทวดนั่นไง เวลาปลุกเสกพระ พระโดยมากก็ร้องขอความช่วยเหลือจากท่าน พระโพธิสัตว์หน่อพุทธภูมิ การแบ่งภาคช่วงที่สี่ หลวงปู่ท่านเล่าให้ฟังว่าในวันหนึ่ง ถึงหมอจีนที่มารักษาท่าน โดยการจับชีพจร เพื่อตรวจอาการโรคหรือที่เรียกว่าหมอแมะ หมอบอกว่าหลวงปู่มีพระเต็มไปหมดทั้งตัว ท่านถามเหตุผลกับผู้เล่า ซึ่งลูกศิษย์ก็พิจารณาแล้ว ถึงเรื่องเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ชนิดหนึ่ง ใช้วัดการเต้นของชีพจร ถ้าเป็นผู้มีสมาธิดี การเต้นของชีพจรจะราบเรียบ การใช้ออกซิเจนจะน้อย แต่ในกรณีของหลวงปู่ หมอใช้วิทยาการทางจิตตรวจสอบพบว่า การเต้นของชีพจรราบเรียบ ทั้งๆที่หลวงปู่นั่งอยู่ในอิริยาบถกำลังคุย หรือไม่ได้นั่งสมาธิ นั่นแสดงว่าจิตของท่านเป็นสมาธิตลอดเวลา หรือจิตไม่มีความคิดปรุงแต่ง ทางหนังจริงกำลังภายในเรียกว่าท่าไร้อารมณ์ ลักษณะเช่นนี้ เข้าลักษณะทางพุทธคือ อารมณ์ของพระอรหันต์ เป็นลักษณะของผู้ที่ได้รับจากการปฏิบัติจิตขั้นสูง ทำให้นึกถึงหลวงปู่ปาน ที่กล่าวไว้ในประวัติของท่าน ในขณะที่ท่านกำลังคุยกับญาติโยม แต่ทางด้านอีกจิตหนึ่ง สามารถเสกน้ำมนต์ไปพร้อมกัน หรือผู้เล่าประสบมาด้วยตัวเองกับหลวงพ่อชาสุภัทโทวัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี ในขณะที่ท่านนั่งคุยกับญาติโยมอยู่นั้น ท่านก็ได้จุดเทียนไว้บนขันน้ำ สักพักหนึ่ง ก็ได้นำน้ำมนต์มาพรมให้กับญาติโยม โดยที่ท่านไม่ได้นั่งอธิษฐานจิตเลย แม้แต่หลวงปู่เอง ท่านก็ได้ทำอยู่บ่อยๆ เมื่อมีญาติโยมมานิมนต์ท่านไปร่วมพิธีต่างๆ ตั้งแต่พิธีปลุกเสกพระ งานทำบุญบ้านเป็นต้น พระโพธิสัตว์หน่อพุทธภูมิการแบ่งภาคช่วงที่ห้า เกี่ยวกับเรื่องของความปรารถนาของหลวงปู่ ลูกศิษย์ได้สรุปได้เลยว่า ท่านปรารถนาพุทธภูมิอย่างแน่นอน มีคนเคยคุยกับลูกศิษย์ของหลวงปู่หลายคน และมีคนหนึ่งชื่อเชงอยู่วัดสแก ได้กล่าวถึงหลวงปู่ว่า หลวงปู่ท่านปรารถนาพุทธภูมิไม่อย่างนั้น ท่านไม่มานั่งหลังขดหลังแข็งรับญาติโยมอยู่หรอกนะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ลูกศิษย์หลวงปู่ชื่อปราณี ได้ถามหลวงปู่เรื่องการไปนิพพานของหลวงปู่ หลวงปู่ก็ตอบว่า เรื่องอะไรข้าจะไปนิพพาน ข้าหวังเป็นนายร้อยไม่ใช่หวังเป็นนายสิบ คนอย่างข้าต้องหักยอดฉัตรจึงสมใจ และนั่นจึงเป็นการกล่าวจากปากท่านเอง ท่านบอกความปรารถนานี้เช่นกัน และท่านยังบอกอีกว่า เขาว่ากันว่าข้าจะสำเร็จระหว่างต้นไม้หนึ่งคู่ ข้าเองยังไม่รู้เรื่องอะไร ในตอนนั้น ลูกศิษย์ก็ยังไม่แน่ใจ ได้แต่มองต้นไม้ในวัดสแกว่าจะเป็นต้นไหน แต่ก็ไม่มี และต่อมาในภายหลังจึงเข้าใจในคำพูดของท่าน จนกระทั่งหลวงปู่บุตรดาถาวโร วัดกลางชูศรีเจริญสุขจังหวัดสิงห์บุรีท่านมาเยี่ยม เมื่อคราวที่หลวงปู่ไม่สบายก่อนมรณภาพ และมีอยู่ครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่หลวงปู่บุตรดาจะกลับ ท่านได้พูดกับหลวงปู่ดูว่า วันนี้ ผมนำมงกุฎพระพุทธเจ้ามามอบให้คุณนิมนต์อยู่ต่อเถิด ถ้าไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร ที่คุณปรารถนานั้นน่ะสำเร็จแน่ ต่อไปคุณจะได้เป็นพระพุทธเจ้า หลวงปู่บุตรดาก็ลากลับ ในวันนั้นผู้ได้ยินหลายคนลูกศิษย์คนหนึ่ง ก็ได้เรียนถามหลวงปู่ ถึงความหมายที่หลวงปู่บุตรดาพูด ท่านตอบว่าพระอรหันต์ให้พร เราก็รับไว้ไม่เสียหายอะไร และลูกศิษย์ก็เคยปรารภกับหมู่คณะหลายๆท่าน ถึงความโชคดี ที่มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับพระผู้บริสุทธิ์ และมีเมตตาจนเรากล่าวคำนมัสการได้สนิทใจว่า นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย สัมมาสัมพุทโธ อนาคตกาเล